สวัสดีครับ FC ช่องบ่าวปลาบ้านหนอง Channel สุขุสุคน FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขุสุคนอันเป็นที่เคารพรักของบ่าวปลาบ้านหนอง Channel มื้อนี้มาพบพ้อกับช่วงเวลาบ่ายๆครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ ขอบคุณหลายๆสำหรับการซอยกันเชียร์ซอยกันแชร์ซอยกันดัน ซอยกันดันอีกต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้ได้500,000กว่าวิวใกล้ถึง600,000วิวแล้วครับในเวลานี้ ขอบคุณหลายๆที่พี่น้องที่มีกำลังใจที่ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ขอบคุณหลายๆที่ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนซอยดันหวังว่า FC สุขุทุกคนที่ซอยกันดันทั้งที่ต่อไป ให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกลายเป็นดาวข้างฟ้า กลายเป็นดาวจรัสฟ้า กลายเป็นเทพธิดาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สมใจกับ FC สุขุทุกคน ที่ได้ซอยเชียร์ซอยอุดน้องอุ๋งอิ๋งมาตลอด ครับ หลังจากนี้น้องอิงคงจะเป็นราชินีหมอลำคนต่อไปโดยที่ว่ามีคำปฏิเสธพี่น้อง ซอยกันเชียร์ซอยกระดันต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ เริ่มลง ซิงเกิลตั้งแต่9 โมงเช้าเดี๋ยวนี้เวลาบ่ายโมง 30 นาที ได้500,000ใกล้ถึง600,000วิวแล้วดันกันต่อไปในเวลาบ่กี่ชั่วโมงพี่น้อง ดันต่อไปพี่น้องดันต่อไปขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ ซอยเชียร์ซอยแชร์ซอยสนับสนุนเด็กตาดำๆคนนี้ให้เป็นหนึ่งในวงการหมอลำให้เป็นหนึ่งในวงการเพลง ในประเทศไทยหรือทั่วโลกทั่วประเทศถือว่าน้องคนนี้เป็นคนมีบุญคนมีวาสนา ถึงเหตุให้ FC สุขุทุกคนหลงฮัก สงสารน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ขอบคุณหลายๆสำหรับ กำลังแรงใจที่มอบให้น้องอุ๋งอิ๋งครับ สำหรับมื้อนี้ มา จัดพี่น้องซ้ำนี้ย่านพี่น้องลืมแช่ลืมเชียร์ให้ต่อสู่ต่อไปดันต่อไปพี่น้อง ครับนอนตับคอยได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือไปได้แก้วมณีโศกโลคายมาพัน จงเป็นของ FC บ่าวป่าบ้านน้องสุขุทุกคนจงเป็น ของ FC ของสาวน้อยเพชรแพงสุขุทุกคนสำหรับคลิปนี้พอกันทำนี้คลิปหน้าเฮาจังมาอัปเดต ยอดวิวกันไหมสวัสดีครับ